ผมกลับมาแล้ว วันนี้มาตกปลา EP 3กัน EP นี้ผมมาตกที่นี่นะครับ เขาบอกว่ามีปลาไหลด้วยนะ ผมก็เลยจะมาตกดู รอบนี้ผมใช้เหยื่อปลิงนะ ไม่รู้ปลาไหลจะกินไหมแต่ผมไปดูที่เขาแนะนำเขาบอกว่าปลาไหลกิน ผมก็จะลองดู มันก็ต้องรอนะ มาเธอมา เร็ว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  เร็วมาแล้ว วัดไม่ทัน ถ้าจะไม่ผิดนะปลาไหลมันก็อยู่ตรงข้างๆดินตรงนี้แต่ผมลองตกตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ จะมาดีกว่า ไม่กินเลย เดี๋ยวรอบนี้เราลองมาตกข้างๆนี่แหละข้างๆนี่แหละมันจะมีปลาไหลอยู่ ผมมาข้างๆเนี้ย รอก่อน ต้องใช้เวลานานเป็นชาติเลยมั้งเนี่ย ไม่กิน เหยื่อนี้มันไม่ดีเหรอเดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่ออื่นก่อน เดี๋ยวลองเปลี่ยนเหยื่ออื่น อันนี้ไงเหยื่อเนี้ยปลาไหลก็กินแต่เป็นเหยื่อปลอม ไป ตีไปไกลๆ ไปไกลๆ เอ้า น่าจะไปดีอีกทางนึง ตกเลยทุกคน พร้อมกันเลย มาแล้วครับผมไม่วัดไม่ทัน ดูนี้มันจะมีปลาไหนกินเหยื่อปลอม ไปรอบนี้ไกลนิดนึงแต่ว่าไม่ต้องไกลมาก ไป เกิด เนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้มาแล้ว วัดไม่ทัน มาแล้ว ไม่มีเลยตัวนี้ ปลาอะไรขึ้นมา เจ๊ปลาเดิมเลยปลาเดิมเลย ประจำเลย เดี๋ยวลองตกตั้งแต่นั้นเลย แต่มันมีปลาไหลเอ้า น่าจะติดต่อ ครึ่งนึงตีครึ่งนึง เอา ประมาณนี้ โอเคพอดีอยู่ จะดำทุกเมื่อเลย ประเดิมเลยประเดิมเลยประเดิมเลย ใช้เหยื่อ อะไร เดี๋ยวเปลี่ยนทุ่นด้วยทุกคนเอาทุ่นใหม่ ผมมีทุ่นหลายแบบเลยทุกคนดูดิ เยอะมากเอาใช้ทุ่นนี้แล้วกัน ไปลองตีใกล้ๆตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดมันต้องตกตรงนี้แหละ ผมว่า ต้องรอดูก่อนเผื่อได้ มาแล้ว แสดงด้วย มาเดิมหรือเปล่า นะขึ้นมา โอ้หัวร้อนเลยเมื่อไหร่จะได้ไปไหลไปไหลนี่มันหายากเหรอ อ่ะดีใจกว่านี้ เดี๋ยวมันจะข้ามฝั่งนั่นไงว่าแล้ว ก็ตี ไม่พออีกมา ฮะ งานนี้ตีไม่ต้องกลางแต่ไปไกลอยู่ เอ้า เราไปตีอย่างนี้ เอ้า มันต้องตีระดับไหนมันถึงพอดีมัน โอเคประมาณตรงนี้แหละโอเคมันอยู่ข้างก็ได้ รอก่อนนะทุกคน ไม่กินสักที ทุกคน ต้องไปหมายต่อไปแล้วทุกคนเดี๋ยวผมไปหาหมายใหม่ก่อนโอเคทุกคนตอนนี้ผมมาหมายใหม่แล้วรอบหมายนี้ผมว่าน่าจะดีสุด เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อก่อนโอ้โห ต้องรีบเอาขึ้นเลย เหยื่อไหนดีเหยื่อไหนดีเหยื่อไหนดี มีแมลงอยู่นะทุกคนผมลองใช้เหยื่อแมลงดู มีหอยทากด้วย เนื้อแมลงไงเห็นไหม มี9ตัวมา ตีไปไกลนิดนึง เอาล่ะทุกคนต้องรอแล้ว มาแล้วโอ้ไม่วัดไม่ทัน โอ้ยตาย มาแล้ว ไม่ทันอีก ทุกคน มาแล้วโอ้โห โอ้ใจเย็นใจเย็นมาทำไมแรงขนาดนี้ มันไม่ยอมว่ะตัวนี้ไป กด100ไปเลย ทำบักเอ้ยโอ้โหโอ้โหไม่ยอมมันไม่ยอม ไม่ยอมเลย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  ไม่ยอมเลยไม่ยอมเลยนะ ไปตัด โอ้ย ตัวใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ย ตัวใหญ่ขนาดไหน ก็อัดมามันสนลูกไอ้เลี้ยวง้างขึ้นมาเลย ง้างมา ง้าง มันเริ่มดึงอะ มา ลงแล้วก็ง้าง มันไม่ยอมว่ะ นี่ตัวใหญ่ขนาดไหนเนี่ย โอ้โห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  เฮ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด ไม่อยากให้มันหลุด มาเร็วมาเถอะ โอ้ยมาสักทีเถอะ ไม่ยอมเลย มันไม่ยอมว่ะทุกคน ปลาอะไรเนี่ย alligator ปะเนี่ยเว้ย อันนี้ alligator ปะเนี่ยทำไมแรงดีจัง โอ้ปลา alligator แน่เลย ไปไปไปรีบหมุนรีบหมุนแน่ โอ้โหโอ้ไม่ยอมมันไม่ยอมเลย มาเฮ้อตีไปตั้งไกลทำไม ตีไปตั้งไกลทำไม ดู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 มันแรงไม่หยุดเลย ง้างอีกต้องง้างอีกง้างไปง้างไป เดี๋ยวมันจะ โอ้ยตอนนี้ มาง้างไป โอ้ยจะได้ปลาไหมนี่ ง้างอยู่ตั้งนานมาต่อทุกคนโอ้โหแล้วมันไม่ยอมเลยด้วยดูดิดูดิไม่ยอม โอ้โห ต้องแรงขนาดไหนเนี่ยตัวต้องใหญ่ขนาดไหนกูถามหน่อยเถอะ ประมาณนึง ไปง้างปลาอะไรเนี่ยอยากรู้จริงๆเยอะอยู่ตั้งนาน ดึงไปดึงไป เร็วๆติดขึ้นมาสิทำไมไม่ขึ้นมาเลย โอ้โห ไม่ขึ้นมาเลย ไม่ยอมว่ะ มาแล้ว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 หมุนอยู่หมุนอยู่ แรงดีมาก ต้องใช้สมาธิถึงขั้นเงียบเลย เร็วๆ โอ้โหก็ว่าอยู่ไม่หนักจัง45กว่าโล45โลขยาดไป ถือว่าได้ ฝั่งนู้นเนี่ย ไปทุกคนต่อ ตอนนี้ กำลังหาเดี๋ยวตกไป ตอนนี้ผมต้องขึ้นเรือแล้ว จำเป็นขึ้นเรือแล้ว แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเหยื่อ เฮ้ยเราเสียเวลาแต่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนคันเบ็ดด้วย เอาเบ็ดไหนดีก็ซื้อจากร้านช็อปก่อน โอ้อันนี้แพงมากอันนี้โคตรแพง เดี๋ยวหาเบ็ดกัน ซื้อเบ็ดไหนเบ็ดไหนดีไม่รู้เลยจะเลือกไหน ต้องเสียเวลาตรงนี้ มาทุกคนผมใช้คันอื่น เป็นคันไหนดีนะ อ่ะคันที่งอง่ายดีกว่า ต่อไปผมก็จะเปลี่ยนคันด้วยแหละ มาใส่ไส้เดือน เสร็จแล้วก็ ไปลุยกัน ขึ้นเรือเลย วอย ตกตรงไหนดี หาไม้กุ้งใหม่กันโอ้ยอย่าโค้งอย่าโค้ง เฮ้ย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 อย่านะอย่าล้มนะ โอเคมาตกตรงนี้ดู โอ้โห มาตกประมาณแถวเนี้ย ปึ๊บไปไม่ต้องไกลมากเดี๋ยวไปใหญ่กินมันดึงไปแรง มาแล้วครับผม มาแล้ว ว้าแล้วมาแล้วมันต้องมาเนี่ยไอตัวใหญ่เนี่ย โอ้โหมาแรงเลยทุกคน โอ้โห40มันยังเอาไม่ไหวเลย ทีนี้ลากไปยาวเลยไง อายจะได้แบบนี่ทำบั๊กโอ้บั๊กไม่ได้ มันต้องสู้แรงโอ้โหแล้วคันงอโคตรหนักโคตรหนักเลย ง้างขึ้นมา ง้างขึ้นมาสิ ง้างขึ้นมาง้างขึ้นมา ง้าง ต้องใช้กันแรงง้างเนี่ย ว่าแล้วต้องเป็นปลาใหญ่ โอ้โห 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 ปลาอะไรเนี่ย ตัวบักใหญ่ โอเค เอายิงดึงไปใหญ่เลย หนูลองปล่อยดิ เนี่ยปล่อยปุ๊บมันลากไปเลย ไป20 30พอ40เลย40ไปเลย ไปทุกคน แล้วก็อัดไป ไม่น่าปล่อยไปเลย โอ้ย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  เฮ้ย เกือบ ไปวิ่งล้าง มันไม่ขึ้นมาเลยทุกคน เริ่มไปไกลแล้วน่ะ ต้องง้างขึ้น โอ้โห ไม่ยอม มันไม่ยอม มันไม่ยอมเลย ต้องหมุนเบาๆแล้วแหละ ถ้าเราต้องการให้ง้างขึ้นมาได้ มาเร็ว ขึ้นมาสิ ต้องใช้สมาธิอย่างแรง ต้องใช้สมาธิ ไป 70 เอาจะกัดจะเป็น100ไปเลย100ไปเลย ไปหมุนมาหมุนมา หมุนมันเอาหมุนแรงๆหนูเดี๋ยวมันหาบัก นั่นเลยนั่นเลยนั่นแหละ มาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาสักที โอเคทุกคน บ๊ายบาย